สวัสดีค่ะ ชื่อส้มโอค่ะ
ค่ะส้มโอเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนเชียงรายค่ะ
คนเชียงราย แล้วก็จะได้บรรจุที่
ที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
รถสองแถวรถสองแถวออกหรือยังเอ่ย
ความรู้สึกไงคะที่ได้มาอบรมแปดวันนี้ค่ะ
อ๋อ ตอนแรกต้องขอบอกว่าประทับใจ
มาแล้วครับรถสองแถวมาแล้วครับ
วิทยากรทุกท่านมากนะคะคือมีความรู้ความสามารถแล้วแบบเป็นกันเองกับน้องๆมากค่ะอย่างที่สองก็คือประทับใจเพื่อนๆที่มีความเป็นกันเองมากค่ะแบบช่วยเหลือกันตลอดเลยแล้วก็เวลามีกิจกรรมอะไรก็แบบให้ความสามัคคีแล้วก็ร่วมกันทำงานดีอะค่ะ
ใครที่จะขึ้นรถสองแถวไปขนส่งนะครับกรุณาไปรอที่รถเพราะว่าเพื่อนๆนั่งรออยู่ นะครับ ขอความกรุณาท่านที่จะไปรถสองแถวนะครับจะไปสถานีขนส่งจังหวัดลำปางนะครับ
ค่ะ
รู้สึกประทับใจ
ค่ะ
เพื่อนๆรออยู่ที่รถนะครับเชิญเลยนะ
เอ๊ะแล้วคิดว่า จบไปแปดวันเนี่ยนะคะน้องสามารถมีความพร้อมแค่ไหนที่จะลงพื้นที่อะค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งต้องขอบอกว่ากำลังใจดีมากค่ะ แบบพี่ๆให้กำลังใจดี แล้วก็แบบแจกแจงงานได้ดีมากค่ะ ว่า ประมาณบอกว่า ชี้แจงว่าต้องต้องไปทำอะไรบ้างอะค่ะ
แสดงความพร้อมนี่เต็มร้อยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะงั้นขอให้น้องโชคดี
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะ
สวัสดีครับผมกฤษณะเก่งกล้าครับ อ่า ที่ความรู้สึกที่ได้อยู่ที่นี่ครับอบอุ่นครับเหมือนอยู่บ้านเลยครับ แล้วแล้วก็ผมมั่นใจเต็มร้อยครับทำเต็มที่ในการทำงานพัฒนากรครับ
จนร้อนวงเล็บ
ไปบรรจุที่ไหนนะ
อยู่อุ้มผางจังหวัดตากครับ
อืม
ไม่มีละ
ค่ะสุธาทานโชติยาค่ะ
ไปได้เลยค่ะ
ชื่นค่ะ ไปลงที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเอ่อตอนแรกความประทับใจที่มาถึงที่นี่นะคะ อากาศดีมากประทับใจมากเลยค่ะ ดีใจที่ได้มาที่นี่อะค่ะ แล้วก็พอมาถึงก็พี่ๆก็พี่ๆวิทยากรก็น่ารักค่ะ เป็นกันเองอบอุ่นดีค่ะดูแลอย่างดีเลยค่ะ
อ่าเรามีเพื่อนคนเดียวกันแต่เราไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากเลยค่ะ
มั่นใจแค่
แล้ว
ขึ้น
ไหนลง
ก็
รถเลยยุ้ยอยู่
พื้นที่
เออ
นี่ไม่ต้องโทร
ตอนแรกที่มาที่ที่
อยู่นี่อยู่นี่เรายุ้ยอยู่นี่กระเป๋ามันเลยเดี๋ยวเขาเอาขึ้นข้างบน
ที่มาทำ ที่มาอบรมอะค่ะก็ ไม่มั่นใจเท่าไหร่อะค่ะ <laughs> พอยิ่งอบรมไปก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมันยากมันเหนื่อย แต่พอมาวันเนี่ยวันที่เริ่มวันที่
ยิ่งเหนื่อยแล้ว
ที่ห้าที่หก เริ่มเข้าใจแล้วอะค่ะว่าว่าเราต้องทำยังไงมั่นใจค่ะ
เอากระเป๋าขึ้นให้ด้วย หนักมาก
ทำได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ